มากนะครับ จะมาขี้เลอะเทอะกำจัดแมงมุมภายในบ้านด้วยน้ำยาที่เราทำขึ้นใช้เอง แล้วยังใช้กำจัดจิ้งจก ตุ๊กแก รวมทั้งแมลงสาบภายในบ้านได้ผลดีมาก น้ำยากำจัดแมงมุมเราทำขึ้นใช้เองง่ายๆ แค่เราฉีดพ่นไปแบบนี้นะครับ แมงมุมจะหายหมดเลยครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมในการทำน้ำยานะครับ สิ่งแรกคือกระป๋องป๊อกกี้หรือถังฉีดพ่นนะครับ อย่างที่สองคือแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะครับ และอย่างที่สามเป็นยาหม่องน้ำทุกยี่ห้อนะครับ จะต้องเป็นยาหม่องน้ำเท่านั้นนะครับ เรามาเตรียมน้ำยากันเลยครับ ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ คือกระป๋องป๊อกกี้และใช้แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ที่เราใช้สำหรับล้างมือนะครับฆ่าเชื้อใส่ลงไปเลยครับ ในถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ก็ได้นะครับ เราใช้ไม่เยอะเราก็เทแอลกอฮอล์ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ อย่างต่อไปเราจะมาใช้ยาหม่องน้ำยาหม่องน้ำใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยครับ ในการใช้ยาหม่องน้ำนะครับ ถ้าเราอยากให้แรงมากๆ เราก็ใส่ยาหม่องน้ำลงไปเยอะๆนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะใช้ประมาณนะครับ 1 ช้อนชาครับ ส่วนที่เหลือเราจะนำไปสูดดมหรือนำเก็บไว้นะครับ แบบนี้ ใช้ครั้งต่อไปก็ได้นะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ เราเขย่าส่วนผสมทั้งสองอย่างนะครับ ให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะนำไปกำจัดนะครับ แมงมุมนะครับ รวมทั้งจิ้งจกตุ๊กแกและแมลงสาบที่มารบกวนบ้านเรือนของเรานะครับ แมงมุมชอบมาชักใยมาสร้างความเลอะเทอะสกปรกให้บ้านเรือนของเรานะครับ น้ำยาที่เราทำขึ้นใช้เองในการกำจัดแมงมุมนะครับ ฉีดพ่นไปที่บริเวณแมงมุมนะครับ ชอบอาศัยและมาชักใยอยู่นะครับ แค่นี้นะครับ แมงมุมก็จะไม่เข้าใกล้บ้านเรือนของเราอีกต่อไป เพราะว่าน้ำยาตัวนี้นะครับ มีความฉุนและร้อนแรงครับ จิ้งจกส่วนมากนะครับ จะมาขี้เลอะเทอะนะครับ สร้างความรำคาญให้เรานะครับ ในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดจิ้งจกและตุ๊กแกนะครับ เพียงเราฉีดพ่นตรงบริเวณที่จิ้งจกชอบมาอาศัยนะครับ ทั้งจิ้งจกและตุ๊กแกนะครับ จะไม่เข้าใกล้บ้านเรือนของเราเลยครับ เพราะว่ากลิ่นที่ฉุนของน้ำยาและความร้อนแรงนะครับ จะทำให้จิ้งจกและตุ๊กแกหายไปได้เลยครับ ตรงบริเวณไหนบ้างครับที่เราคิดว่าแมลงสาบนะครับมาอาศัยอยู่อย่างเช่น ตามตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ ตามลิ้นชักเสื้อผ้าแบบนี้ หรือตามกระจาดที่เราใส่เสื้อผ้าไว้นะครับ แมลงสาบนอกจากจะมาขี้เลอะเทอะแล้วนะครับ แมลงสาบยังส่งกลิ่นเหม็น รวมทั้งแมลงสาบยังนำเชื้อโรคมาสู่เราด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการป้องกันและไล่แมลงสาบด้วยน้ำยาที่เราทำขึ้นใช้เองนะครับ ฉีดพ่นไปตรงบริเวณที่แมลงสาบอาศัยอยู่เลยครับ หรือว่าป้องกันก็ได้นะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ ในการนำน้ำยาสูตรนี้นะครับ มาไล่แมงมุม แมลงสาบ จิ้งจก และตุ๊กแก และยังป้องกันได้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ ส่วนน้ำยาที่เราเหลือแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไม่หมด เราปิดฝาให้แน่นเลยครับ กลิ่นของน้ำยาก็ยังคงอยู่ในนี้ และใช้ได้ต่อจนกว่าจะหมดเลยครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ ได้ผลดีแน่นอน ในการฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นห่างกันนะครับ 2-3 วัน เราทำแค่ประมาณนะครับ 3-4 เที่ยว แมลงสาบ จิ้งจก ตุ๊กแก รวมทั้งนะครับ แมงมุมก็จะไม่เข้าใกล้บ้านเรือนของเราอีกยาวนานเลยครับ